Cross section view อันนี้ก็จะเป็นบาร์เหมือนเดิม X เป็น group group ก็เป็น group วิวลงมาเป็น B สาม โค้ด อ่า โอเค ชอ เป็นเสา โอเค โอเคเสาก็จะเป็น R เออ
ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม บี หนึ่ง บี สาม บี เอ็กซ์ แล้วก็ ซี หนึ่ง มีแค่นี้เนาะ
B อ๋อที่อ๋อ U
พื้นคอโลกคอยมันต้องมาอยู่ในหมวดไหนวะไอ้มันไม่
พื้นพื้น hollow core กูก็ตั้งเป็น S
ไม่ใช่หมายถึงว่าอะไรเงี้ย
เป็นภายนอกผนัง
ก็ B X ที่อยู่ไหนน่ะ
อะไรนะ
B X อ่ะ
บี เอ็กซ์ ก็อยู่นี่ไงเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย บี เอ็กซ์ เนี่ยนิดอยู่เนี่ย
โอ้
อยู่หน่อยนึงไม่มีแรงที่อะไรไปกระทำด้วยตอนนี้ ไม่ได้สร้างให้มันครบ
ลง B X B X ก็มีคานเดียว มีคานเดียวก็ R section ได้เลย B X มีคานเดียวอ่ะ B X จริงๆมันต้องอ๋อต้องตั้งชื่อมันเหรอ
ใช่
R B X ปึ๊บ โค้ด เจ็ด B X พื้นพื้นด้วยป่ะพี่
ด้วยทั้งหมดเลยครับ
ข้างล่าง
เวลาบริหารจัดการมันจะได้ง่าย
ข้างล่าง พื้นข้างล่างก็จะเป็น x s หนึ่ง s หนึ่ง W พื้นที่เป็นภายนอกใช่ไหมพี่
ใช่
ปุ๊บ ลง S หนึ่ง E หนึ่ง หนึ่ง อืม
นี่ถ้าโมเดลบ้านนะ
พื้น พื้นห้องคอให้เป็นสัญลักษณ์อะไรพี่
พี่ให้เป็น เอส หนึ่ง
เอส หนึ่ง
อืม
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ S S S สอง มั้ง เฮ้ย เอส สอง อยู่นี่ เอส สอง คือชุดที่คลุมไอตัวบ่อนี้
ครับ
อ่าไอตัวนี้พื้นห้องละครเป็น เอส สาม
พื้นนี่อ๋อข้างล่างเหรอคะ
แล้วก็
ไอ้เสาอะ
เสาเสาก็ ซี หนึ่ง
มันมันอยู่ในไหนอะในบาร์ใน
เสาเป็นบาร์เสาคานเป็นบาร์อะไรที่มีลักษณะเป็นแท่งไม่ว่ามันจะนอนอยู่หรือมันจะตั้งอยู่มันคือบาร์
อืม
ส่วน อะไรที่มันมีลักษณะเป็นแผ่นมันจะตั้งอยู่หรือนอนอยู่ มันคือภายนอกอ่ะง่ายขึ้นไหม เออ ไม่ใช่อะไรนะเมื่อวานกุ้งมึงอะ ไอสัตว์
อ๋อ
เย็ดแม่อะไรนะ ตัว ตัวเล็กก็ตัวใหญ่ได้เยอะเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ กุ้งหนึ่งกิโล สมมติว่ามันมีสามไซส์อย่างเงี้ยมันพูดที่อะไรก็ไม่รู้กูแบบงงมันที่ไหน
อะไรอะ ว่าจะอธิบายให้พี่เพชรฟังแล้วก็งงเลย งงจริง
วันนี้ต้องไปเคลียร์ใจกันแล้ววันนี้ เห็นแม่จนเรื่องเคลียร์ใจอย่างนี้ทุกวันนี้
บ้าจริง
ถ้ากินข้าวอย่างเดียวเมื่อวานนี้ คนละครึ่งเอาอยู่ เย็ดแม่เด็กเหล้าเด็กเบียร์กัน
เรื่องของพี่เพชรฟื้นหรือยัง
แล้วแบบไฮโซนะเจ๊แม่เด็กเบียร์ขวดเล็กเอ็มไงวะ
เอาแล้วมันมีอยู่แค่นั้นน่ะ
ไอสัตว์เด้ง
ไม่ไม่นี่แหละพี่ผู้หญิงยังเป็นอย่างนี้แหละไม่มีใจมากินอย่างนี้แหละ
แปดขวดพันหนึ่งอะเท่ากับค่าอาหารนะไอ้เหี้ย
เราตอบกุ้งเลย
สุด
ว่าไปกินเบียร์ด้วยเหรอเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ไงอ้วน
เหล่าบรรดาคนที่เหงา
อ้าวแล้วลูกพี่เจไม่ไปเหรอเมื่อวานเนี่ย
มาเจไม่ได้ไป
โอ้
สามชั่วโมงนะ เกือบได้เสียค่าซุ้ม
อ๋อถ้าเกิดเกินมาเสียค่าซุ้มเหรอ
เกินสองชั่วโมง
มันได้นั่งสองชั่วโมงแต่ว่าถ้าไม่มีคน
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าลูกค้ามีก็ต้องเสีย อ่ะ การบริหารจัดการโมเดลก็ก็บอกไปแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวมันจะถึงขั้นตอนของการสร้าง โหลด ใส่โหลด และที่เหลือหลังจากนั้นก็จะเป็นวิเป็นดูผลวิเคราะห์ดูผลแล้วก็ออกแบบ นะ ก่อนที่จะไปเบรกกัน เรามา สร้างโหลดกันก่อน มันได้ share screen ไปโอ้เมื่อกี้
อ้าวแล้วพี่ตอบเข้ากันนะ ไม่เข้า
ไม่เข้า
มีสุเมธจันลุงอย่างเดียว
เอ่อ โอเค แรงที่จะใช้เนี่ย องค์อาคารแต่ละประเภท มันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ บ่อบำบัดหรือสระว่ายน้ำหรือโครงสร้างใดๆก็แล้วแต่ที่ ที่อยู่ ใต้ดิน ใช้คำนี้ อันเนี้ยเป็นลักษณะบ่อของเราใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของดินถม ใช่ไหม ดินถมอยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็ มีในส่วนของ H นะครับแรงที่มากระทำกับมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลย นะครับ ให้ชื่อว่า พี หนึ่ง นะครับแรงที่มากระทำกับตัวโครงสร้างตัวแรกเลยก็คือ แรงดัน ที่มาจาก ดิน ใช่ไหมครับ ซอย จะเป็นซอยเวทหรือซอยไดก็แล้วแต่หน่วยน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมตัวที่สอง นะครับ พี สอง จะเป็น น้ำ ตัวสุดตัวที่สาม จะใช้คำว่าสุดท้ายไม่ได้ คือ surcharge load Surcharge load เนี่ยความหมายของคือแรงที่กระทำที่ผิวดิน ประเภทแบบพวกรถบรรทุกวิ่งเข้ามาใช่ไหมพอมันกดทับปุ๊บมันก็จะถ่ายแรงเข้าหาผนังซึ่งลักษณะจริงๆมันคือแบบนี้ มันคือแบบนี้ นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันคูณด้วย มุม ของ ดิน นะครับ ไซน์ K มันก็จะถูกกระจายแรง มาเป็นแบบนี้ เข้ากระทำกับผนัง เป็นแบบนี้ แต่ว่าส่วนมากเราก็ติ้งต่างไปเลยว่า ห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรก็ว่าไปใส่ไปเลยนะครับแต่จริงโปรแกรม Model Robot เนี่ยถ้า เราวางตำแหน่งของบ่อให้ติดลบแล้วไปอาศัยข้อมูลดิน มันจะคิด surcharge load ให้เราได้ อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเรายกมันลอยขึ้นมาเพราะนั้นเราจะใช้เป็นวิธีการที่เป็นการออกแบบด้วยด้วยมือ หาแรงว่าอันเนี้ยมันต้องควรกระทำอะไรยังไงเท่าไหร่นะ อ่าแล้วมีอะไรอีก มี น้ำน้ำเนี่ยก็คือมันก็ต้องพิจารณาเป็นเคส combine อีกว่าเคสที่หนึ่ง ใช่ไหมเคสที่หนึ่งคือ เอ่อ ก่อสร้าง ก่อสร้าง พื้น และ ผนังแล้ว เสร็จ เกิด น้ำ ท่วม ใช่ไหม ฝายังไม่เสร็จนะ เราก่อสร้างพื้นผนังอะไรพวกนี้แล้วเสร็จแล้วแม่งแล้วเกิดน้ำท่วมเคสที่สองที่เราต้องพิจารณาก็คือ เมื่อ ก่อสร้าง พื้น นะครับ และ ผนัง แล้ว เสร็จ แล้วเสร็จพื้นผนัง พื้น ผนัง ฝา แล้ว เสร็จ นะครับ แล้วเสร็จ ทดสอบ การ รั่ว นี่เคสที่สองที่ต้องพิจารณา เคสที่สาม ก่อสร้าง แล้ว เสร็จ นะ ทั้งหมด ถม ดิน ด้าน ข้าง ภายใน ไม่มี น้ำมันต้องพิจารณาทั้งหมดสามเคส ใช่ไหม คราวนี้จริงๆมันต้องมีการคิดแรงลอยตัวด้วย อีกอันหนึ่งก็คือปริมาตรทั้งหมดที่มันแทนที่น้ำคูณด้วยหน่วยน้ำหนักถ้ามันมี น้ำหนักมากกว่าน้ำที่หายไปที่มันแทนที่บ่อก็จะไม่ลอย อ่านั่นเดี๋ยวมันมันต้องคิดนอกจริงถามว่า Robot ทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าเราวางตำแหน่งของเจ้าตัวบ่อไว้ไม่ไม่ได้ติดลบมันก็เลย ใช้คำสั่งไม่ได้
ปริมาณปริมาณอะไรนะพี่ แรงลอยตัว
แรงลอยตัวก็คือ ปริมาตรของ เนี่ยของโครงสร้างเรา
ครับรวมรวมน้ำที่เต็มด้วยไหม
ปริมาตรที่โครงสร้างปริมาตรไม่ปริมาตรตัวนี้
อ๋อครับ
ทั้งหมดนะขอบนอกมัน
ครับครับ
คูณด้วย หนึ่งพัน นั่นคือน้ำหนักของน้ำที่หายไป
ครับ
นั่นคือแรงยกนั่นแหละพูดง่ายๆถ้าเรารวม
ครับ ถ้า น้ำหนักบ่อของคอนกรีตพวกอะไรเนี้ย
อ่าโดยที่ไม่มีน้ำข้างใน
มันมากกว่าปริมาตรเนี่ยที่น้ำที่หายไปอ่ะแสดงว่าโครงสร้างอยู่ได้
ใช่ ใช่มันจะไม่ลอยตัว
โอเค
อ่านั่นคือหลักการคิดของมัน
อ๋ออ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นมันมีสามตัวเนี่ยที่จะต้องพิจารณาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องสร้าง ในส่วนของโหลดนะครับ โหลดตัวเนี้ย load type เนี่ยนะครับ load type เนี่ยด้วยกันมีอะไรบ้าง นะครับหนึ่ง นะ น้ำ หนัก โครงสร้าง นะครับซึ่งตัวนี้ มีลักษณะเป็น dead load เป็น dead load โปรแกรม สร้าง ให้แล้วถูกไหม อ่า ตัวที่สอง แรง ดัน ดิน แห้ง ตัวที่สาม แรง ดัน น้ำ ตัวที่สี่ น้ำ หนัก น้ำ ที่ใช้ไม่เหมือนกันนะแรงดัน กับน้ำหนักน้ำหนักคือเดี๋ยวมันจะต้องอยู่ในบ่อถูกไหมที่กดทับพื้นของเรา อ่านี่ก็คือส่วนที่มันจะกระทำกับผนังและก็พื้นบ่อถูกไหมครับตัวต่อมา ถ้าเราพิจารณาที่ฝาบ่อฝาบ่อของอจนมีอะไรบ้าง นอกจากน้ำหนักบรรทุกโครงสร้างของมันเองแล้วก็ยังมีอะไรอีกอะ ดินใช่ไหม ห้า น้ำ หนักดินแต่ตัวนี้เราจะให้หน่วยมันเป็น ตารางเมตรถูกไหม กิโลกรัม กิโลกรัมต่อ เอส คิว เอ็ม นะมีน้ำหนักอะไรอีกข้างบน live load ถูกว่า
ครับ
หก น้ำ หนัก น้ำหนัก บรรทุกจร มีอะไรอีก มีไหม
ก็ น่าจะเป็น dead load ของไอ้พวกเครื่องเล่นออกกำลังกายไหมพี่
อ่าเจ็ด น้ำ หนัก เครื่อง ออกกำลัง กาย มีอะไรอีก
หมด
อันนี้
น่าจะเป็น
ฝา บอ นะ ผนัง บ่อ พื้น บ่อพื้นบ่อนี่น่าจะมี เครื่องจักรด้วยไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ น้ำ หนัก เครื่องจักรอ่า แล้วก็ ควรจะมี อ่ามันมันเป็นคนละเคสกันเพราะว่าตอนที่ก่อสร้างมันเอาน้ำหนักเครื่องจักรไปแทนน้ำหนักตอนก่อสร้างได้ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าเผื่อมันมีงานกองบงกองแบบอะไรใช่ไหมล่ะอ่ามันก็แต่ว่าจริงๆไม่ไม่ค่อยมีผลหรอก
ครับ
นะก็ใช้ตัวนี้แทนไปก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไล่ออกมาหมดแล้ว ส่วนเคสที่เราจะพิจารณาเดี๋ยวเราก็จะต้องมาผสมกันว่าอ่างานก่อสร้างพื้นและผนังแล้วเสร็จเกิดน้ำท่วมถ้าเกิดน้ำท่วมมีแรงอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างก็จะต้องมีหนึ่งแรงดันน้ำใช่ไหม อ่า มีอะไรอีกไม่มีแล้วมีแรงดันน้ำตัวเดียวเลยด้านข้างเพราะน้ำท่วมใช่ไหมแล้วเราคิดถึงขนาดว่าข้างในแม่งไม่มีอะไรอยู่แล้วด้วยอ่าก็อะไรก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นเคสที่สองงานก่อสร้างและเสร็จทดสอบน้ำรั่วทดสอบน้ำรั่วก็มีแค่แรงดันน้ำอีกด้านใน แต่พอเป็นงานก่อสร้างแล้วเสร็จถมดินใช่ไหมพอถมดินเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกตัวเกี่ยวข้องหมดเลยถูกไหม เออ เนี่ย น้ำแรงดันน้ำก็มีทั้งภายนอกภายในใช่ไหม นี่ ถมดินถ้าถมดินมีแค่นี้ถ้าเกิดว่าก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดจริงๆก็คือทั้งหมดต้องมารวมกันนะเป็นเคสที่สี่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มามาไล่สร้างกันเลยถ้างั้น เซฟแล้วนะ นะครับไปออกคำสั่งโหลด แล้วก็ไปที่โหลดไทป์ ก่อนจะ ไปสร้างโหลด ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกมันก่อน ให้ อ่ะ คลิกเลือกจนกระทั่ง name ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็น ดี แอล หนึ่ง อ่ะก็คือเป็นชื่อเดียวกับตัวเนี้ย และให้เปลี่ยน name ตรงเนี้ยมันเป็น น้ำ หนัก โครงสร้าง นะแล้วกด modify เห็นไหม เราได้แล้วตัวนี้เสร็จไปแล้ว นะ ต่อมานะครับ แรงดันดินแห้งแรงดันน้ำไปสร้าง เป็น dead load ถูกไหม เราให้มันเป็น dead load เพราะสุดท้ายมันจะต้องคงค้างอยู่นะครับเราจะไม่ให้มันเป็น live load มันเยอะเกินไปนะครับเราก็ พิมพ์ชื่อเลยครับ แรง ดันดิน แห้ง นะครับ กด add นะ Natural ยังเป็น dead load อยู่นะ
ครับ
อ่าต่อไป แรงดันน้ำ อ่า ภายนอกนะเราแยกภายในภายนอกด้วย add นะครับแล้ว ต่อไป แรงดันน้ำภายในถามว่าทำไมต้องแยก เพราะว่าหน่วยน้ำหนักของน้ำที่เป็นน้ำปกติกับน้ำเสียนี่มันมันมีมันต่างกันอีกเดี๋ยวไปเจอไอ้พวก อย่างเช่นพี่บอมอ่ะยังไงให้กูกลับมาแก้
ทำไม
เดี๋ยว
ให้ให้ให้น้ำเสียเป็นหนึ่งพันพันสิบอ่ะ
น้ำเสียหนึ่ง หนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อะไรไม่รู้เออหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วน้ำปกติหนึ่งพัน
ผมจำได้อยู่ ผมจะถามพี่อยู่ว่าเฮ้ยทำไมพี่ใช้น้ำเสียหนึ่งพันหนึ่งร้อยวะ
กูแบบ ลำคันลำโอ้เขาบอกว่ามีมันมีพวก
มีเศษตะกอนเนี่ยนะ
เออมีเศษตะกอนอยู่
โอ้คิดพี่แต่มันคิดทำไม
เหมือนจะละเอียดแต่แบบไม่สาระ อ่า ต่อไป มีอะไรอีก แรงดันน้ำครบแล้วนะต่อไปน้ำหนักน้ำน้ำหนักเครื่องจักร เราจะไม่ใช้คำว่าแรงดันแล้วนะ เราก็มาใช้คำว่า น้ำ หนัก น้ำเสีย ภายใน บ่อ ก็ แอดเข้าไป ต่อไปก็น้ำหนักเครื่องจักรก็ต้องเป็น dead load ถูกไหมเพราะติดตั้งตายตัว อ่ากด add เข้าไป มีอะไรอีก นี่ชุดนี้เสร็จหมดแล้ว นะ ต่อไปฝาบอ น้ำหนักดินนะครับน้ำหนักเครื่องออกกำลังกาย เอาน้ำหนักดินกันน้ำหนักเครื่องออกกำลังกายก่อนเป็น dead load น้ำหนัก ดิน add น้ำหนัก เครื่องออกกำลัง กาย add สุดท้ายคือน้ำหนักบรรทุกจรใช่ไหมก็เปลี่ยน natural ตรงนี้นะครับให้เป็น live load แล้วก็ใส่เข้าว่า น้ำหนักบรรทุก จร น้ำหนักบรรทุกจร ใส่ไปว่าฝาบ่อด้วยเอาจะได้ชัด
น้ำหนักวัน
add
จอ ฝาบ่อ
อันนี้จริงๆเป็นการ สร้างน้ำหนักบรรทุกที่ไม่ดี แบบนี้นะถ้าจะให้ดี ควรอย่างนี้ครับ แรงดันดินด้านแรงดันดินแห้ง เราควรจะ บอกมันว่าเราจะใช้หน่วยน้ำหนักดินแห้ง เท่าไหร่ หนึ่งหกห้าศูนย์ กิโลกรัม กิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตร C U จุด M แล้วก็กด modify อ่า เนี่ยเราจะได้รู้เพราะเดี๋ยวเวลาเราเอาไป สร้างน้ำหนักอ่ะเราจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เราใช้เท่าไหร่แล้วในรายงานมันจะโชว์ขึ้นมาชัดเจนว่าเฮ้ยแรงดันดินแห้งผมใช้เท่านี้ใช่ไหมแรงดันน้ำผมใช้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเราก็ไล่ทำไป จริงๆกูว่าควรจะบอกมันตั้งแต่แรกเลย อ่ะแรงดันน้ำภายนอกก็คือเป็นน้ำปกติเราก็จะใช้หน่วยสิบร้อยพัน นะครับกิโลกรัม ต่อ ซี ยู จุด เอ็ม กด modify นะครับตัวที่สี่ แรงดันน้ำภายใน
ภายในต้องหนึ่งหนึ่งครับพี่
แรงดันน้ำภายในเราใช้สำหรับทดสอบ
อ๋อ ก็หนึ่งพันเหมือนเดิม
หน่วยสิบร้อยพัน กิโลกรัมต่อ ซี ยู จุด
กิโลกรัมต่อ
เอ็ม
ซี ยู จุด เอ็ม โมดิฟาย น้ำเสียภายในบ่อ
อ่า
น้ำเสียภายในบ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่า
คิว ยู ต่อ พันหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ไปน้ำหนักเครื่องจักร
ครับ
เนื่องจาก มันไม่ได้วางเต็มพื้นที่ถูกไหมเอาแค่ร้อยเดียวก็พอแล้ว ต่อตารางเมตร เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเยอะบอกว่าพี่มันหนักตัวหนึ่งห้าร้อยถ้าห้าร้อยนี่ ต้องกำหนดจุดลงให้ชัดเจน
ก็เป็น point load ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใส่เป็น point load แต่ว่า มึงจะทำอย่างนั้นเหรอกูเออกูไม่ทำอยู่แล้วกูก็เอาแค่ร้อยเดียวกิโลกรัม
ไม่เอา ต่อ
ใช่ไหมกิโลกรัมต่อ
M
square
ต่อ
เมตร
เอาเป็นว่าเมตรมันจะง่ายกว่าต่อเมตร
อ่า
โอเค น้ำหนักดิน
น้ำหนักดิน ก็หนึ่งหกห้าศูนย์
หนึ่งหกห้าศูนย์
อ่าหนึ่งหกห้าศูนย์กิโลกรัมต่อลูกบาศก์
กิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตร โมดิฟาย ต่อไปเครื่องออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายก็ ไม่เยอะเครื่องออกกำลังกาย
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาเข้าเครื่องจักรพอพี่
ร้อย <laughs> ได้ได้หมดเลย กิโลกรัมต่อ สแควร์ เมตร
โอเค แล้วก็ ต่อไปน้ำหนักบรรทุกจร
อืม
อ่าฝาบ่อ
เท่าไหร่ก็ว่าไป ร้อยห้าสิบป่ะ
กิโลกรัมต่อตารางเมตร โอเค โมดิฟาย เต็ม โอ๊ะ
เรียบร้อย แล้วเราก็ ปิดไปเลย นะครับ พอปิดไปเสร็จแล้วสิ่งที่เราสร้างไว้ทั้งหมดมันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ เนี่ย
Select case
ใช่ไหมอ่ะ save ไปหน่อย พักก่อนไหมเดี๋ยวบ่ายค่อยมาต่อไหม
ไม่ได้พี่
นะ เอางั้นดีกว่า พักก่อนพักก่อน
ว่าเดี๋ยวตรงนี้จดอะไรบ้างวะ
จดอะไรอ่ะฉันไม่ได้จดตั้งแต่นู้น